สวัสดีครับผมมิสเตอร์เฮลป์มีจะมาเฮลป์ยูนะครับผมมาพร้อมกับความรู้เพื่อสุขภาพวันนี้เราจะมาทําความรู้จักกับโอเมก้าสมโอเมก้าสามอุ๊ยลืมตัวไปเข้าเรื่องดีกว่าครับโอเมก้าสเป็นกรดไขมันที่จําเป็นต่อร่างกายที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ อา้าวแล้วหาจากไหนล่ะโอเมก้าสามอยู่ในอาหารที่เราทานทุกวันซึ่งน้ำมันปลาที่สกัดจากปลาทะเลน้ําลึกย่านาสกา้าถือว่าเป็นแหล่งโอเมก้าชั้นเยี่ยมเนื่องจากาลาสกาเป็นพื้นที่ปลอดมลพิษและในบรรดาเหล่าปลาในแถบนั้นปลา阿拉สกาคอนล็อกถือเป็นหนึ่งในแหล่งโอเมก้าสามที่ดีที่สุดบางคนอาจจะสงสัยว่าเอา้าแล้วทานปลาทดแทนก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ no no ก็เ,เพราะร่างกายของเราต้องการ EPA และ DHA ที่อยู่ในโอเมก้าสามประมาณ1,000มิลลิกรัมซึ่งเรา อาจต้องรับประทานปลาเป็นจำนวนมากหากเราไม่ชอบทานปลาหรือไม่สามารถหาปลาทานได้ทุกวันการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอเมก้า3จึงเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพที่ดีแล้วโอเมก้า3ดียังไงไปดูกันเลย 1. ดีต่อใจใครที่วันวันทานแต่ของมันๆขี้เกียจออกกำลังกายลุกพรวดพราดทีไรหน้ามืดบิงเวียนเหมือนจะเป็นลมทุกทีเสริมด้วย เพราะโอเมก้าสจะไปช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ช่วยเพิ่มกรดไขมันดีให้กับร่างกายทีนี้ละนั่งลุกยังไงก็ไม่มีปัญหาแข็งแรงฟิตปัง 2. ดีต่อสมองใครที่ทำงานหนักวันวันมีแต่งานงานงาน,งานทำงานหลายอย่างหรือต้องมาติดทัสกิ้งตลอดเวลาจนทำให้สมาธิสัน้นลืมนูน่นลืมนี่เป็นประจำเสริมด้วย ผลการวิจัยทางการแพทย์พบว่าคนที่มีภาวะสมาธิสั้นมักมีระดับกรดไขมัน DHA น้อยซึ่งโอเมก้า3จะช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองช่วยเรื่องความจำและการเรียนรู้ทำงานเยอะแค่ไหนไม่หลุดไม่ลืมเอาอยู่3ดีต่ออารมณ์ใครที่รู้สึกหงุดหงิดง่ายทั้งซึมทั้งเศร้ารู้สึกเหงาแบบแปลกๆอารมณ์ขึ้นๆลงๆบ่อยนี่เสริมด้วย ผลการวิจัยพบว่าหากปริมาณโอเมก้าสไม่เพียงพอประสิทธิภาพและการทํางานของระบบประสาทและสมองจะลดลงส่งผลต่อความฉลาดทางอารมณ์กรดไขมันโอเมก้าสจึงสามารถลดความเครียดลงและทําให้มีอารมณ์เย็นลงอีกด้วย 4. ดีต่อตาใครที่สุขภาพตาไม่ดีใช้สายตาบ่อยเล่นโทรศัพท์ทำงานอ่านหนังสือเสริมด้วย เพราะ DHA ในโอเมก้า3เป็นโครงสร้างพื้นฐานของจอประสาทตาโดยงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า3อย่างสม่ำเสมอมีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาอย่าปล่อยดวงตาที่เป็นหน้าต่างของหัวใจเป็นอะไรไปเลยนะครับปิงปงปิงปงและนี่ก็คือ4คุณสมบัติหลักของโอเมก้า3สารอาหารที่จำเป็นสำหรับทุกคนในครอบครัวทุกเพศทุกวัย วันนี้มิสเตอร์เฮลมีมาเฮลยูเสร็จแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมรับประทานอาหารที่มีโอเมก้าสามและสร้างพฤติกรรมรักสุขภาพด้วยกันนะครับ